เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลังยืนยันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเดิมนะคะ แม้ว่ารัฐบาลยุบสภาแล้ว ย้ำยืนยันตัวตนแบ่งเป็น ห้า รอบ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ คลังยืนยันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามเดิมแม้ว่ารัฐบาลจะประกาศยุบสภา กระทรวงการคลังยืนยันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ยังคงเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามกำหนดเดิม แม้ว่ารัฐบาลจะประกาศยุบสภาแล้วก็ตาม โดยผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ต้องเป็นผู้ที่ดำเนินการยืนยันตัวตนสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ ส่วนผู้ที่ยืนยันตัวตนหลังวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ หนึ่ง ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่าง ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ หนึ่ง พฤษภาคม สอง ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่าง ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ หนึ่ง มิถุนายน สาม ผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายน ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์ หนึ่ง กรกฎาคม และ สี่ นะคะ ผู้ที่ยืนยันตัวตนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป เริ่มใช้สิทธิ์ได้ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ผู้ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติและได้ยืนยันตัวตนแล้วนะคะ จะต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนกับธนาคารใดก็ได้นะคะ เพื่อรับสิทธิสวัสดิการในกรณีที่ภาครัฐมีการให้สวัสดิการเป็นเงิน โอนเข้าบัญชีในอนาคต สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่าน call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า จันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ คลังยืนยันแล้วนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเริ่มใช้วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ ตามเดิมแม้ว่ารัฐบาลประกาศยุบสภาแล้วก็ตามนะคะ